สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสัญลักษณ์ปุ่มนี้นะครับ เรียกว่าปุ่มปรับไฟหน้ารถยนต์นะครับ ปุ่มนี้นะครับจะมีในรถบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ บางรุ่นไม่มีบางรุ่นมีนะครับ ทีนี้ปุ่มปรับไฟหน้าปรับยังไงนะครับ จะเห็นว่าตำนี้อยู่ตำแหน่ง0นะครับ มันจะมีระดับปรับที่เป็น1นะครับ2และ3นะครับ หมายความว่าระดับ0คือระดับที่ไม่มีการบรรทุกนะครับ แล้วก็ระดับ1มีการ บรรทุกเล็กน้อยนะครับ ระดับ2มีการบรรทุกปานกลาง ระดับ3มีการบรรทุกมากที่สุดนะครับ หมายความว่าเวลาบรรทุกเนี่ยนะครับ รถจะมีการ ท้ายห้อยนะครับ ไฟหน้าจะเชิดขึ้น ตัวปุ่มปรับตรงนี้จะมีการปรับสมดุลให้นะครับ เวลาที่รถหน้าลอยนะครับ ตอนนั้นตามลำดับนี้เลยนะครับ ปุ่ม0นะครับ รถไม่มีน้ำหนักนะครับ ขับปกติ บรรทุกน้อยนะครับ บรรทุกปานกลางและบรรทุกมากที่สุดนะครับ ตามนี้แหละครับ อยู่ที่นี่นะครับ ตามกีนี้นะครับน้ำบรรทุกมากนะครับ ก็คือบรรทุกมากที่สุด จากนั้นบรรทุก ปานกลางคือ700กิโลกรัมนะครับ บรรทุกน้อยนะครับ350กิโลกรัมครับ